เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ จากวัดใหม่เจริญพร เมื่อคราวที่แล้ว พูดทิ้งไว้ถึงตรงที่พระพุทธองค์เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธเทพบุตรพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ใช้เวลาเทศนาถึงสามเดือน หนึ่งไตรมาสเลยนะ สามเดือนหนึ่งไตรมาสเลยก็ปรากฏว่าก็มีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วพระพุทธองค์ไม่บริโภค ไม่สะสมร่างกายเลยหรือเนี่ย มีคน มีคนสงสัย พระพุทธองค์ก็ใช้ อ่า ถอดกายทิพย์อะนะ สร้างเนรมิตทิพย์เอาไว้ให้เทศนาแทน แล้วก็ไปที่สระอโนดาตไปบิณฑบาตที่กุรุทวีป กุรุทวีปนี่เป็นเมืองที่เมืองอยู่เมืองหนึ่งนะ อ่า ในโลกนี้ยังหาไม่เห็น <laughs> ว่าอยู่ณสถานที่ใด แม้แต่ควันไฟก็ไม่มีนะ อ่า เขาก่อไฟหุงข้าวอย่างไรกันก็ไม่รู้แต่ว่าไม่มีควันไฟ ถ้าคนแปลกปลอมเข้าไปนี่เขาจะรู้เลย แล้วกลิ่นควันไฟจะติดตัวไป ขนาดนั้นนะ <laughs> เดี๋ยววันหน้าจะเอาเรื่องกุรุทวีปนี่มาเล่าให้ฟังก็ได้นะ ว่าเมืองกุรุทวีปเป็นอย่างไร หรือ หรืออาจจะเอาเป็นพระสูตรพระสุตตันตปิฎกมาเล่าให้ฟังก็ได้นะ เป็นการทบ ทบทวนความรู้ ก็อ่านไปหลายเล่มแล้วอะ แต่ว่ามันไม่ได้จำทั้งหมดอะนะ มันไม่ได้จำทั้งหมด ก็อ่านแล้วแล้วเลยเหมือนกัน อ่านแล้วเราก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ก็เข้าใจ แล้วก็ อืม อ่านแล้วก็แล้วเลย ก็เหมือนกับนักกฎหมายอ่ะ ถ้า ถ้าไม่ได้ทำคดีบ่อยๆ ก็จะลืมข้อกฎหมาย ไปเจอคดีที่ยังไม่เคยทำก็ต้องมาเปิดข้อกฎหมายดูใน ในตำราเหมือนกัน เหมือนกันแหละ เพราะคงไม่มีใครไปท่อง ใครไปท่องข้อกฎหมายทั้งหมดได้หรอกนะ แต่ปริญญาเก้านี่เก่ง เปรียญเก้านี่ท่องจบหมดอ่ะ แต่ก็ท่องท่องเฉพาะที่เรียนอย่างเดียวนะอาตมาเข้าใจว่าท่องเฉพาะที่เรียนอย่างเดียว น้อยรูปที่ว่าจะได้อ่านพระไตรปิฎกเนี่ยน้อย พอฟังฟังดูท่านท่านแต่ว่าท่านมีความสามารถคือเห็นพยัญชนะแล้วท่านสามารถแปลได้ เห็นพยัญชนะแล้วท่านสามารถแปลได้เท่านั้นเอง อย่างอาตมาเห็น เห็นพยัญชนะแล้วมันก็แปลไม่ได้อย่างเช่นสตังหัตถีสตังอัสสาอย่างเงี้ยแปลไม่ได้อ่านได้แต่แปลไม่ได้ แล้วทำไม จึงเสด็จไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดา ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีคนถาม มีคนสงสัย ทำไมจึงต้องไปเสด็จไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดาที่ชั้นดาวดึงส์ ในโลกนี้ พื้นปฐพีนี้ มันไม่ มันไม่โสภา มันไม่มีความงดงามเหมือนกับ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรืออย่างไร แต่ถ้าหากว่าในโลกนี้ไม่ไม่มีความโสภาหรือ ไม่มีความงดงามเหตุใดพระพุทธเจ้าเองก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าเองก็ดีทำไมจึงมาประสูติบนพื้นแผ่นดินธรณีนี้ พระพุทธองค์ก็ก็มีก็มีคำตอบว่าที่เสด็จขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นหนี้พุทธมารดานะเป็นหนี้ เป็นหนี้เทพบุตรพุทธมารดา จำที่ว่า ลูกหนี้จะต้องไปหาเจ้าหนี้ถึงที่ <laughs> จำเอาไว้นะ คนที่ยืมกระตังใครไว้อย่าให้อย่าให้เจ้าหนี้มาหา ลูกหนี้ต้องไปหาถึงบ้าน ไปยืมต่อก็ได้ <laughs> จะไปยืมต่ออีกก็ได้นะ ไม่ควรที่จะให้เจ้าหนี้มาหาถึงบ้าน <laughs> พระองค์เปรียบพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยเป็นลูกหนี้ของพุทธมารดา เพราะว่าได้ รับการดูแลเลี้ยงดูมาด้วย นาข้าวป้อนน้ำนมของพุทธมารดามาจนเจริญวัยจนเติบใหญ่จนได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธมารดานี่มีคุณอย่างมากนะ ก็จึงขึ้นไปหาลูกหนี้เอง แล้วทำไมจึงไปเสด็จ ประทับนั่งอยู่ที่ บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ที่ชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เล่าทำไมจึงไม่เสด็จขึ้นไปบนโน้นเลยสวรรค์ชั้นดุสิต ที่พระพุทธ เทพบุตรพุทธมารดาประทับอยู่ ก็มีคำตอบว่าการเทศนาเนี่ย ถ้าหากว่าอยากจะได้อานิสงส์พระพระพุทธองค์ปรารถนาว่า ปรารถนาให้พุทธมารดาเนี่ยได้อานิสงส์มาก โดยการย่าง พระบาทบทจรมาหาพระองค์เองเพื่อที่จะฟังธรรมนะ การที่จะฟังธรรมให้มีอานิสงส์มากนี่ก็ ต้องบทจรเยื้องย่างมาด้วยบาทของพระองค์เอง ของผู้ฟังเองจึงได้จึงจะได้อานิสงส์มากพระพุทธองค์จึงเลือกชั้น สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นเป็นที่ประทับ ที่นั่งบรรดุกำพลศิลาอาสน์นั้นที่ต้นปริฉัตร บนสวรรค์ แต่อันนี้ ตรงนี้เล่าให้ฟังไม่ได้แหละ เพราะว่ารู้สึกจะยากจะต้องอ่านให้ฟัง แปลเนื้อความว่าบรมกษัตริย์ได้ ได้พระราช ได้พระราชทานลาภสิ่งละแสนคือกุญชรชาติแสนหนึ่งตุรังคชาติแสนหนึ่ง ราชรถอันเทียมด้วยจตุรสินทบก็แสนหนึ่ง นางราชกัญญาอันประดับด้วย กุณฑลแก้วก็แสนหนึ่งและลาภสิ่งละแสนละแสนนี้จะเอามาเปรียบเทียบผล พระรานิสงส์ซึ่งยกย่างบทจรมาด้วยปรารถนาจะฟังธรรม พระสัทธรรมนั้นแต่อย่างเดียวก็เปรียบไม่ได้หรือ ก็ก็ยังเปรียบไม่ได้ และพระรานิสงส์นี้ พระรานิสงส์แห่งแห่งย่างหนึ่งเท้าย่างหนึ่ง เท่านั้นจะ เอามา ปันออกเป็นส่วนสิบหกยกเสียสิบห้าเนี่ยอาตมาเข้าไม่เข้าใจตรงเนี้ย สิบหกยก สิบหกยกออกเสียสิบห้าเอาแต่ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งนั้นจะปันไปอีกเป็นสิบหกยกเสีย ยกเสียสิบห้าเอาแต่ส่วนหนึ่ง อีกเล่าแต่แบ่งลงโดยไปโดยในนี้ไปโดยในชนี้ถึงสิบหกครั้งแล้วจะเอาเสี้ยวหนึ่งที่สุดนั้น มาเปรียบด้วยลาภสิ่งละแสนละแสนซึ่งกล่าวมานั้นยังน้อยกว่าพลานิสงส์เสี้ยวเดียวนั้นอีกโอ้โห จำได้ไหมว่าพระพระพุทธองค์ทรง ถวายในในการกุมารอ่ะ เอ่อ ในการกุมารเอ่อในการทานกันหรือเปล่าในการทานกัน แจกสัตว์สัตตดกอ่ะนะ แต่อันนี้อย่างละแสนนะในนั้นอันนั้นเขาเอาแค่ร้อยอ่ะ ใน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 ทานกันเขาเอาแค่ร้อยอันนี้เอาอย่างละแสน นะ ก็ว่ากันไปนะ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นผลมากชะนี้จึงมีพระพุทธประสงค์จะทรงพระอนุเคราะห์สมเด็จพระพุทธชนนี จึงได้ อาจจะได้กุศลราศีอานิสงส์จงมาก จึงเสด็จยับยั้งอยู่แต่ดาวดึงส์เทววิภพ ด้วยทรงพระปรารถนาจะให้พระพุทธมารดาเสด็จลงมาสดับ รับรสพระสัทธรรมเทศนาณ กรุงสุทัศเทพธานีนั้น นี้นั้นจึงไม่เสด็จ ขึ้นไปถึงดุสิตเทวโลก เหตุดังนั้นพระคันธรจนาจารย์จึงกล่าวพระคาถาว่ากัสมา คัจฉติเมพุทโธเป็นอาทิอธิบายความ ก็เหมือนกับข้อความข้างหลังที่กล่าวมาแล้วนะ อานิสงส์มากจริงๆการย่างพระบาทมารับรสของพระธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยนะ อย่างละแสนเนี่ยยกไว้ยกไว้ยังไม่ได้ไม่ได้เที่ยวนึงไม่ได้เสี้ยวนึงเลยอ่ะนะยกไว้สิบห้าเอามาสิบหกยกสิบหกเอาไว้สิบห้า ก็ยังไม่ได้ที่เสี้ยวหนึ่งของการได้ย่างพระบาทมาฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ความปรารถนาของพระองค์ เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์ไม่สามารถขึ้นไปเสด็จบนชั้นดาวดึงส์ได้โอ้โน่นชั้นพรหมก็เคยไปมาแล้ว <laughs> นู่นเอามือลูบดวงอาทิตย์ก็เอาลูบมาแล้ว <laughs> เอามือลูบดวงจันทร์ก็เอาลูบมาแล้วเรื่องอะไรแค่ แค่สวรรค์ชั้นดุสิตนี้จะไม่ไปแต่ปรารถนาอย่างนี้ต้องการอย่างนี้นะ อ้าววันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีขึ้นมาแล้วก็ ต้องขอยุติลงคงไว้เท่านี้ก่อนเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอมาเจอกันใหม่ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร